ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 729862 ล่าง 98 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันครับผม เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องเนาะครับเนาะ จะบ่ได้พลาดครับผม คลิปตัวเลขแนวทางครับผม ที่ทั้งช่องนำมาลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของเจ๊รังกาฬสินธุ์ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊รังกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมกะเพิ่งนำมาลงเป็นครั้งแรกครับ ติดตามตัวเลขแนวทางของเพิ่นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เฉพาะเลขวิ่งครับผม ให้มา 2 ตัวนะครับเนาะ ครับ ให้มา 2 กับ 9 ครับพี่น้อง เข้าหมดเลยครับผม 2 กับ 62 นะครับเนาะ 9 98 ครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเลยครับผม สายวิ่งสายรูดนี่เตรียมเฮได้เลยครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ก็ครับ บ่ควรพลาดครับผม ครับ ท่านใดที่กำลังเบิ่งอยู่ถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะ ครับ ท่านใดที่เปิดเข้ามาพ้อแล้วก็ถือว่าดวงมื้อนี้มาแล้วครับ อ่ะ มาเบิ่งเอาครับผม กับตัวเลขแนวทางครับผม ของเจ๊รังกาฬสินธุ์ครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงเนาะครับเนาะ วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ของเจ๊รัง เจ๊รังกาฬสินธุ์ ครับ ก่อนอื่นเนาะครับเนาะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผม ไปยังครับผม เจ๊รังนะครับเนาะครับ ที่ให้ตัวเลขให้แนวทางมาเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานกะครับผม เพิ่นกะส่งมาให้ครับ เพิ่งได้ลงให้มื้อนี้ครับผม ครับ ลงให้เลยเด้อเอื้อยเอ้ยครับ ให้เขาปังๆเด้องวดนี้ครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางครับ หลังจากติดตามมาเนาะครับเนาะ สักระยะหนึ่งแล้วครับ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันครับผม สำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าสายวิ่งสายรูดครับผม คือจะจ้องรอคอยกันครับผม ว่างวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊รังเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาให้พี่น้องไปวิ่งไปรูดกัน บนล่าง วิ่งรูด 1 กับ 4 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ เอื้อยเพิ่นเด่นมาให้ครับพี่น้อง เด่น 1 รอง 4 ครับ พี่น้อง FC ที่ครับผมเกาะกระแสนะครับเนาะ ครับ ติดตามเบิ่งทุกๆสำนักที่บ่าวแหลมนำมาลงให้พี่น้องครับ ก็จะรู้ดีว่าครับ ถ้าหนึ่งมาเนาะครับเนาะ จะมีตัวใดกันบ้างครับผม ครับ บางครั้งเนาะครับเนาะ การติดตามครับ รับชมคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปครับ เป็นผลดีเฮ็ดให้พี่น้องครับผม ครับ รู้เลยครับผม โดยอัตโนมัติว่าครับ เลขงวดนี้ตัวใดมาครับผม แท้แน่นอนเลย เพราะว่าครับ การรับชมที่ครับผมตั้งใจเบิ่งครับผม เฮาจะเห็นตัวเด่นนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางด้านของเลขวิ่ง ทางด้านของตัวเลขจับคู่ครับผม อ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง 10 ครับ เลข 1 เด้อพี่น้อง เตี้ยๆ ก็ได้ เอาขึ้นอีกจักหน่อย อ้าว คือบ่คือแท้บัดนี้ <laughs> 10 12 16 18 14 อย่าฟ้าวตกใจเด้อพี่น้องครับ บ่หลายเด้อครับ เอื้อยเพิ่นเด่นให้มาเพียงสองคู่สองหางเท่านั้นครับพี่น้อง อ่ะ เอามาให้พี่น้องรับชมกันซื่อเนาะครับเนาะ ไปพิจารณา 41 42 46 48 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลข 3 ตัวครับพี่น้อง 541 ครับผม 841 อ่ะ ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นๆ เน้นๆ นะพี่น้องครับ เลขติดหนึ่งถือว่าหลายตัวเด้พี่น้อง มี 10 12 16 18 14 นะครับเนาะ 41 ครับผม ครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวกลับกันซื่อๆ เด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ เบิ่งที่เอื้อยเพิ่นส่งมาให้กันนะ หลักฐาน เอามันชัดๆ นะครับ จะบ่ได้พลาดกัน ครับ ตัวเด่นของเพิ่นนะครับเนาะ ครับ ก็คือ เป็นตัวกลับกันครับพี่น้อง ก็คือ 1441 ครับ ครับ นี่ที่หลักฐานนะครับเนาะ ที่เอื้อยเพิ่นส่งมาให้ครับผม ครับ มันก็เป็นครับ มันนึกว่าเจ้าของเขียนผิด บ่แม่นนี่พี่น้อง ก็เลยต้องย้ำเบิ่งอีกครับผม ครับ 41 ครับผม เอื้อยเพิ่นย้ำมาให้ ครับ ถ้าตัดตัวกลับออกเนาะพี่น้องครับ ก็จะเหลือครับผม เหลือบ่หลายหางครับพี่น้อง มีเพียงแปดหางเนาะครับเนาะ ครับ ตัดตัวกลับออกครับผม มีเพียงแปดหางครับผม ซึ่งตัวเลขครับผม ที่เอื้อยเพิ่นเน้นมานะครับเนาะ จะเป็นครับผม ทางด้านของครับ 41 ครับพี่น้อง ที่เพิ่นวงกลมมาให้เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC เห็นกันเนาะครับเนาะ อ่ะ เอาวงกลมเพียงตัวเดียวเลยครับผม ก็คือ หางเดียวครับพี่น้อง ครับ แขนๆ เลย 41 ครับ สำหรับตัวอื่นก็เป็นตัวรองกันไปเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็น 10 12 16 18 14 ครับผม 42 46 48 ครับผม สำหรับเลข 3 ตัวครับพี่น้อง 541 841 ครับผม ฝากกันเอาไว้นะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางครับผมของเจ๊รังกาฬสินธุ์ครับผม 41 นี่จะเป็นตัวตรงๆ เลยครับพี่น้อง เป็นตัวที่เพิ่นวงกลมมาให้เลยเนาะครับเนาะ ครับ ดังนั้นตัวกลับนี่ถือว่าขึ้นอยู่กับพี่น้องครับผม จะกลับกันหรือไม่ เพราะว่าครับ เพิ่นเขียนมาให้นะ จะบ่มีตัวกลับครับผม ครับ แต่นี่ก็เป็นตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่นครับ ก็เลยกลับให้พี่น้องครับ อ่ะ พี่น้องมาพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมครับพี่น้อง แคปหน้าจอเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม เอาไปเทียบเคียงกันกับสำนักอื่นๆ กันครับ ซึ่งตัวรองๆ ก็มีหลายสำนักครับที่มาชนเนาะครับเนาะ พี่น้องก็ต้องพิจารณากันเบิ่งนำครับ อย่าให้พลาดครับพี่น้องครับ เอาให้มันเข้าทุกงวดครับผม ครับ ให้เขายอมเฮาแม่พี่น้อง บ่แม่นเฮายอมเขาเด้ครับ อ่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ฝากกันเอาไว้ครับผม อีกหนึ่งสำนักครับผม ครับ สำนักใหม่ๆ ยามใดเอามาลงครับ แทบทุกครั้งครับพี่น้อง ก็เข้าปังๆ กันตลอดเด้ครับผม ก็พิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรครับผม ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาครับผม ตัวเลขแนวทางของเจ๊รังกาฬสินธุ์ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม